สวัสดีครับ FC สอนเพนแพง FC ช่องบ่าวโชค FC น้องอิงครับ กับบรรยากาศหน้างานมื้อนี้ครับโอ้คลิป EP พิเศษครับมื้อนี้ ปกติบ่ค่อยได้ถ่ายนะ มื้อนี้งานอยู่ที่ หลังปตท.ปู่เจ้าสมิงพรายพี่น้อง กับบรรยากาศอยู่ ด้านหน้างานครับ พี่น้องก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาแล้วครับผม มื้อนี้วันอาทิตย์ครับ ตรงกับวันอาทิตย์ พี่น้องเฮ็ดโรงงานกะสิ มาหลายแน่มื้อนี้ ส่วนนี้ล่ะก็ นี่แหละครับหลังจากเช็คซาวด์แล้วก็ ลงมา ขายเสื้อคือเก่าครับ
สวดครับสวดสวดสวด
ได้กินข้าวแล้ว ได้กินข้าว
ฮะ
ไลฟ์สดบ่เนี่ย
อ๋อถ่ายคลิปไปเลย
ครับ หมอแคนเป็นแฟนหมอลำครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พบกันแน่นอนครับรอบความดีครับชมความ สนุกสนานความยิ่งใหญ่อลังการด้วยระบบเวทีแสงสีเสียงครับ ลงทุนเป็นระดับเป็นล้านล้าน ครับโชคครับ
ยังอีกกิโล
ได้มาถึงแล้วอย่ารอช้าอย่ารอเวลาครับซื้อบัตรส่วนตัวไปครับเข้าสู่ด้านใน
ดี
ภายในเรา มีทีมงาน
อากาศมื้อนี้ก็ บ่ฮ้อนบ่หนาวครับกำลังเย็นสบายดีครับพี่น้อง พื้นที่ก็ แห้งสนิทครับ มาแต่ก่อนนี่เปียกเป็นหน้าฝนแต่ว่าตอนนี้คือ แห้งสนิท มื้อนี้งาน เลิก เร็วครับมื้อนี้ประมาณบ่น่าเกินเที่ยงคืนเอ้ยบ่น่าเกินตีหนึ่งครับ อย่าลืมอย่าพลาดผู้ที่ สิมากันมาได้ครับ มื้อก็อยู่ที่ แวงยาว สำหรับงานวันที่30อยู่ บ้าน กีฬาวันที่30ธันวา บัตรก็สามารถจองได้แล้ว ทาง ช่องพ่อแม่ ติดต่อทาง เพจ พ่อแม่ได้เลยครับ เป็นบัตรแข็งครับพร้อม รางวัลพร้อม มือสั่นมือบอนิ่งกันเลยล่ะ คนเรียนครับ คนเรียนเนาะ ลองมาแล้ว เป็นลูกคนเรียนนะ สปีด
ขอการแสดงหมอลำครับ
อีกจักชีวิตเพิ่นจะ
เริ่มต่อไปครับแสดงขอแสดงผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง รับประกันความมันความสนุกสนาน โดยกำนันแก่หยุดโยก ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะกระทิงครับจองบัตรเวทีมาถึงแล้ว อย่ารอช้าอย่ารอเวลาครับภายในเรามีเครื่องดื่มไว้บริการ FC มิตรแฟนที่เดินทางมาถึงทุกท่านเข้าสู่ด้านในครับเรามีเครื่องดื่มไว้บริการ ทุกท่าน มาถึงแล้วอย่ารอช้าอย่ารอเวลาครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ด้านในได้ณขณะนี้
วันที่ 11 มกราคม
อีกไม่กี่นาทีผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะ
ว่าวสู้พี่
บรรเลงส่งเสียงขึ้น มาถึงแล้วครับเรียนเชิญทุกท่านใจมาถึงแล้วอย่ารอช้าอย่ารอเวลาซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ด้านในครับมาถึงแล้ว
รอบนี้
อย่ารอช้าอย่ารอเวลาครับตัดสินใจ
ว่าวสู้ฟัง
ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ ด้านในได้ณขณะนี้ อีกไม่กี่นาทีครับ ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะปรากฏขึ้น และความคุณภาพของแก่หยุดโลก สิ่งนี้การันตีครับเกินกว่า 5 ดาว มาถึงแล้วครับ เรียนเชิญพี่น้องแฟนผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะขณะนี้ครับ รอพี่น้องแฟนอยู่ณขณะนี้ พบกันแน่นอนครับ รอครับอยู่นี้
ถามเป็นวุ้น มันเป็นวุ้น มันเป็นยืดๆ ยืดๆ
ของช้างเจ้าเลยครับ เราเปิดจำหน่ายบัตรกัน มีทั้งระบบเงินสดและระบบสแกนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่
จะไปแบบไอโฟนเลย ใช่แล้ว
เรียนเชิญครับพี่น้องแฟนมาถึงแล้วครับ ขอจูงมืออันสมเกียรติของพี่น้องแฟน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เขย่าได้เลย
เดินทางมาถึงแล้วครับ ซื้อบัตร
ครับผม
หนึ่งใบครับ
ก็เดี๋ยวจะหน่อยลากันที่เขาไปแต่งหน้าแล้วนะครับผม
คุณค่าคุ้มราคาครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
การแสดงด้านหน้าเวที
ถ่ายเบิ่งหน่อยหนึงครับ ปกติก็บ่ค่อยได้ถ่าย
แสงสีเสียงความยิ่ง
ขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
ใหญ่
พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็
ที่ใช้แรงงาน
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
สมุทรปราการ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สถานที่เที่ยวแห่งนี้
มีเวลามีโอกาสไปถ่ายเบิ่งครับ ขอบคุณครับ
มาถึงแล้ว